สวัสดีครับแม่แม่พ่อพ่อพี่พี่ ทุกท่านครับ ก่อนจะไปรับชมคลิปรบกวนเมตตากดติดตาม คำว่าติดตามอยู่ด้านขวามือใช้นิ้วจิ้มลงไป ให้หายเป็นสีแดง จากนั้นก็กดไลค์โชว์นิ้วโป้งขึ้น แล้วก็กดแชร์ แชร์ลง เฟซแชร์ลงหน้าเฟซแชร์ลงหน้ากลุ่มแชร์เยอะๆเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดรูปกระดิ่ง เลื่อนขึ้นไปคำว่าทั้งหมด เพื่อจะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ จากหนูนะครับ ขอบคุณมากครับ เอาละฮะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะฮะ หนูจะพามาเจาะลึกนะฮะ ใบปริศนาธรรม พระอาจารย์ชัยชนะนะฮะมาฝาก ทุกท่านอีกเช่นเคยนะฮะ สำหรับภารกิจ เมื่อวานนะครับของพระอาจารย์นะฮะท่านผู้ชม พระอาจารย์ก็ได้เดินทางไปที่ โรงพยาบาลสิรินธรนะครับ เพื่อไปรับการ ฉีดวัคซีนเข็มที่สองนะครับ ซีโนแวคนั่นเองนะฮะท่านผู้ชม นี่ก็เป็นภาพนะครับอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับต้องขออภัยด้วยนะครับ ข้างในนะครับ โรงพยาบาลนะครับที่ท่านพระอาจารย์ได้เข้าไปนั่งนะครับท่านผู้ชมครับรอการ ฉีดวัคซีนนะฮะ ก่อนจะทำการฉีดวัคซีนนะฮะต้อง คุณหมอนะครับได้ทำการนะครับวัดไข้นะครับ ทาง พระอาจารย์กันก่อนนะครับวัดไข้นะครับ วัดได้นะครับ สามสิบหกจุดสาม นะครับ จากนั้นนะฮะท่านได้ชั่งน้ำหนักนะฮะ น้ำหนักได้ที่ ห้าสี่จุด เจ็ดศูนย์ นะฮะนี่นะฮะท่านผู้ชมฮะ นะครับท่านผู้ชม ตรงนี้นะฮะค่าชั่งน้ำหนักนะครับ น้ำหนักนะครับก็เป็นระบบดิจิตอลนะครับโชว์ เมื่อเรานะครับขึ้นชั่งจะโชว์เลขขึ้นมาทันทีนะครับท่านผู้ชมฮะ จากนั้นนะฮะพระอาจารย์ก็ให้คุณหมอนะครับ ทำการตรวจช่วงหลังนะครับพระอาจารย์ก็ว่ารู้สึกปวดนะครับช่วงหลัง นี่นะครับก็ให้หมอตรวจดูนะครับวิเคราะห์ดูนะครับว่า มีสาเหตุอะไรไหมนะครับ ที่ทำให้ต้อง ปวดหลังนะครับท่านผู้ชมครับ จากนั้นนะครับท่านได้มอบนะครับเป็น ลอตเตอรี่นะครับที่ถูกรางวัลนะครับในงวดวันที่หนึ่ง กรกฎาคมนะครับท่านผู้ชมครับ นี่ให้กับ ทางโรงพยาบาลเป็นทุนต่อไปนะครับ จะสังเกตว่าตัวเลขข้างหน้าก็จะเรียงสวยนะครับท่านผู้ชมนี่ หนึ่งสามหนึ่งนะครับและข้างหลังก็หกสองเก้านะครับแต่ว่าถูกออกมาแล้วนะครับนี่นะครับ เอาละครับเดี๋ยวหนูพามาวิเคราะห์เจาะลึกในส่วนของ ปกสลากนะครับด้านหลังนะครับที่เห็นเป็นตัวชัดเจนนะครับ แล้วนะครับด้านหลังนะครับจะสังเกตดูนะครับ ว่าตรงนี้นะฮะท่านผู้ชมฮะนี่นะฮะ ท่านผู้ชมมองเห็นเป็นเช่นไรนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์นะครับแบ่งปันกันได้เลยนะครับใต้คลิปนะครับ ท่านผู้ชมเห็นตรงนี้ไหมครับมันชัดเจนมากๆนะครับเห็นเป็น ตัวศูนย์นะครับตัวนี้นะครับอาจจะเป็นสามก็ได้นะครับ แล้วก็เป็นแปดนะครับเป็นแปดเลขไทยนะครับ หรือจะเป็นเจ็ดก็ได้นะครับถ้าดูดีๆ และตัวนี้นะครับท่านผู้ชมครับ สามตัวนี้นะครับ ถ้ามองอย่างนี้อาจจะเป็นเจ็ดสี่ก็ได้นะครับหรือ หนึ่งเจ็ดหนึ่งนะครับท่านผู้ชมนี่ครับตามที่หนูมองได้นะฮะ และคำว่าวันนะครับวัน ถ้ามองเห็นอย่างนี้นะครับท่านผู้ชม คำว่าวันตรงนี้เหมือนจะเป็นหกเลยนะครับท่านผู้ชม ตรงนี้ขีดตรงนี้นะครับมันจะหายลางๆไปนะครับท่านผู้ชม ก็จะเหมือนเป็น เก้าก็ได้นะครับเก้าหกนะครับนี่นะครับ เอาละครับมาดูในส่วนของแนวตั้งกันบ้างนะท่านผู้ชม แนวตั้งข้างหลังนะครับก็จะเป็นนี่นะครับท่านผู้ชม จะเป็นสองกลุ่มเช่นเดิมนะครับแต่ก็จะมี ชัดที่สุดก็คือสองกลุ่มนี้นะฮะท่านผู้ชม เดี๋ยวหนูจะพามานะครับเจาะนะครับ วิเคราะห์นะครับกับหัวปริศนาธรรมนะครับพระอาจารย์นะครับ อยู่ด้านนี้นะครับท่านผู้ชมนี่นะครับ เดี๋ยวหนูจะทำการวิเคราะห์ลงกระดาษนะครับท่านผู้ชมเพื่อความ มองเห็นเป็นชัดเจนนะครับและมองง่ายขึ้นนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ ท่านใดวิเคราะห์เห็นอย่างไร แบบไหนนะครับ ก็นะครับมาแบ่งปัน นะครับแบบพี่แบบน้องกันได้เลยนะฮะ เอาละครับ สำหรับเจาะนะครับ เดี๋ยวมาดูในส่วนของ เจาะตรงนี้กันก่อนนะครับท่านผู้ชม อย่างที่หนูบอกไปนะฮะท่านผู้ชมมันก็เหมือนตรงนี้นะครับเนี่ย อ่าก็เหมือนเหมือนหกนะครับ แล้วก็เก้านะครับ ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมเนี่ย ตรงตัวเลขนี้นะครับ ที่หนูวิเคราะห์นะครับไป ตรงๆแบบไม่ได้กลับหัวนะครับก็จะมองเห็นเป็นชัดเจนแต่อย่างนี้นะครับหนูมองเห็นนะครับเป็น หนึ่งแล้วก็เจ็ดแล้วก็หนึ่งฮะท่านผู้ชม ตัวนี้นะฮะท่านผู้ชมก็มองเห็นเหมือนเป็น ศูนย์แล้วก็เก้านะครับท่านผู้ชมเนี่ย ในส่วนของพยัญชนะนะครับเนี่ยก็จับมาใส่กันนะครับก็เหมือนกับ เหมือนกับแปด หกนะครับท่านผู้ชม หรือเก้านะครับแล้วก็แปดนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม เอาละครับทั้งหมดทั้งมวลนะครับเป็นเรื่องราวข่าวสารเล่าสู่กันฟังเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับนี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับสุดท้ายนี้สิบนิ้วประกบพนมมือนะครับขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ